ข่าวสารเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็วนะครับเราไปได้รับทราบข้อมูลมานะครับว่าตำรวจไซเบอร์ของเราได้ออกปฏิบัติการเข้าไปกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชาแล้วนะครับซึ่งถูกนำเอาไปเปรียบเทียบกับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่จากเกาหลีใต้นะครับความแตกต่างระหว่างตำรวจไทยกับเกาหลีใต้เป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับในขณะเดียวกันการที่มีการกล่าวหานะครับว่านักการเมืองของไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์กับแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ผมไปได้ยินบิ๊กโจ๊กเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนสมัยที่แกมีอำนาจในฐานะรองผบตรนะครับเคยไปได้ข้อมูลนะครับว่ามีนักการเมืองไทยไปเช่าอาคารสแกมเมอร์สามชั้น ที่ปอยเปตนะครับแล้วก็สามารถทำเงินหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างเหนาะๆนะครับวันละสิบล้านบาทโอนกลับมาในประเทศไทยเอาก็แสดงว่าบิ๊กโจ๊กก็น่าจะรู้ว่านักการเมืองคนนั้นเป็นใครนะครับในขณะเดียวกันวันนี้ระดับรัฐมนตรีของไทยนะครับประกาศลาออกหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่เช่นเดียวกันครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับมีข่าวสารระดับโลกเรียกว่าเป็นการกระหึ่มโลกในที่ประชุมรัฐสภาโลกนะครับปรากฏว่าเขมรนั้นแพ้ไทยราบคาบถึงขนาดไม่กล้าโผล่หน้าเข้ามาในที่ประชุมเพื่อทำการโหวตวาระเร่งด่วนปัญหาสแกมเมอร์ข่าวสารแต่ละเรื่องนั้นเข้มข้นเหลือเกินนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูคำเตือนจากเกาหลีใต้เขาส่งคำเตือนมาถึงประเทศไทยครับว่าเป้าหมายหลังจากนี้แก๊งสแกมเมอร์หมายหัวประเทศไทยเอาไว้แล้วนะครับเตรียมที่จะบุกเข้ามาตั้งฐานบัญชาการอยู่ที่นี่ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของเนชั่นที่นำเสนอออกไปก่อนหน้านี้ ว่าบริเวณช่องโอสเมดอยู่ตรงกันข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ถูกพัฒนาก่อสร้างตึกขนาดใหญ่คล้ายๆกับจะเป็นคาสิโนนะครับแต่ลึกๆอาจจะยัดไส้สแกมเมอร์อยู่ใกล้แค่ปลายจมูกอยู่ที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะครับโดยสื่อเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่าซิซาเจอรัลนะครับรายงานนะครับว่าตอนนี้องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในกัมพูชามีความพยายามที่จะขยายฐาน มาสู่ประเทศไทยครับ เนื่องจากแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้มองว่าธุรกิจยังคงเฟื่องฟูคาดว่าจะเติบโตต่อไปได้อีก สองถึงสาม ปีโดยยอมรับนะครับว่าการเข้าในประเทศไทยตอนนี้มีการเข้มงวดมากแต่แก๊งอาชญากรรมก็ยังหาทางหลบเลี่ยงไปได้มันหลบเลี่ยงได้ยังไงล่ะครับคุณผู้ชมแล้วมันบังเอิญว่าสอดคล้องกับที่เราเห็นต่อหน้าต่อตาที่ช่องโอเสเมดอยู่ข้ามช่องจอมจังหวัดสุรินทร์มันบุกที่ชายแดนอีสานใต้แล้วนะครับสำหรับแก๊งสแกมเมอร์มันกำลังล้อมประเทศไทยอยู่นะครับโดยสื่อของเกาหลีใต้นะครับได้รายงานนะครับว่าค่าตอบแทนที่สุดแสนจะเย้ายวนใจ ของแก๊งสแกมเมอร์มันจ่ายค่าตอบแทนเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นรายสัปดาห์โดยเฉพาะคนที่มีความสามารถสามารถสร้างเงินได้ถึง สิบถึงสิบห้า ล้านวอนต่อสัปดาห์นะครับพูดง่ายๆก็คือทำงานเจ็ดวันได้ค่าจ้าง สองแสน ถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโอ้โหเดือนเป็นล้านนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่าเป็นเหยื่อเนี่ยไม่ใช่หรอกครับมันโลภมันอยากได้เงินแล้วก็ให้จับตาดูดีๆนะผมพูดบ่อยนะที่ช่องจอมจะเป็นรังของแก๊งสแกมเมอร์ที่เล่นงานหรือไม่เพราะผมก็เชื่ออยู่ว่ามันต้องมีคนไทยที่อยากขายชาติแล้วเข้าไปรับจ้างแล้วพอสุดท้ายก็อ้างว่าตนเองเป็นเหยื่อเนี่ยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับส่วนปฏิบัติการของเกาหลีใต้ที่นักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีถูกทรมานแล้วก็สังหารอย่างโหดร้ายทารุณนะครับปรากฏว่าหน่วยข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้หรือว่า เอ็น ไอ เอส เขาทำงานอย่างรวดเร็วผ่านการเปิดเผยโดยพรรคซุนวอนสสพรรคประชาธิปไตยเกาหลีบอกว่าตอนนี้ทราบตัวขบวนการผู้ต้องสงสัยคนสำคัญแล้วนะครับโดยหนึ่งในนั้นเป็นแกนนำอยู่ในเบื้องหลังคดียาเสพติดครั้งใหญ่ในย่านกังนัมของกรุงโซลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ทางการเกาหลีกำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมครับโอ้โหทำไมเกาหลีเนี่ยนะพูดถึงเกาหลีเนี่ย คือมันก็อดอิจฉาเอางี้นะการคนไทยบอกว่าอิจฉาจังเลยอ่ะทำไมเกาหลีเนี่ยทำงานอย่างรวดเร็วนักศึกษาเขาเสียชีวิตเนี่ยนะเขาเร่งไล่ล่าตัวผู้ต้องสงสัยเลย แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมามีเชฟหนุ่มคนไทยไปนอนตายอยู่ข้างถนนที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ แต่ปรากฏว่าเหมือนตายฟรีเลยนะฮะอันนี้ขอพูดตามตรงเพราะผมอ่านข่าวติดตามข่าวทุกวันยังไม่เห็นความคืบหน้าเลยครับว่าเราจะเร่งไล่ล่าตัวดำเนินคดีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องปฏิเสธการรักษาเชฟหนุ่มคนไทยและทำไมเขาเสียชีวิตเนี่ยไม่มีการสืบสวนสอบสวนเลยครับผิดกับเกาหลีใต้เห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่ได้มาบูลลี่ประเทศของตนเองนะครับทีนี้พอเราเรียกร้องออกไปแบบนี้ปุ๊บ มันก็มีคำถามว่าแล้วตำรวจไทยยุคนี้ เคยทำเหมือนกับตำรวจเกาหลีใต้ไหมนักการเมืองไทยทำเหมือนรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของเกาหลีไหมที่เกิดเหตุแค่วันสองวันบุกไปถึงกัมพูชาแล้วก็พาตัว คนในแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยออกมาจากประเทศกัมพูชาแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับคือมันยากเพราะว่าเหลี่ยมโจรเนี่ยมันเยอะได้มากนี่ขนาดเกาหลีใต้นะประเทศที่มีบุญคุณต่อกัมพูชาและกัมพูชาเกรงใจมากๆเนี่ยนะครับยังเอากลับมาได้แค่หกสิบสี่คน ซึ่งหกสิบสี่คนที่เอากลับไปก็จะต้องถูก จำแนกนะว่าใครเป็นเหยื่อใครที่จะต้องถูกดำเนินคดี ปรากฏว่าเราไปได้ข้อมูลจากพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณรองจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะที่เป็นโฆษกปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สารสนเทศนะครับจะบอกว่าตำรวจไทยเนี่ยไม่มีผลงานไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพราะตั้งแต่จัดตั้งศูนย์สามารถระงับการเคลื่อนย้ายเงินออกนอกประเทศได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คนไทยไม่เคยรู้มาก่อนนะครับแต่แล้วทองอ่ะทองคำอ่ะนะทองคำทำไมมันส่งออกไปเขมรเนี่ยนะครับปีนี้จะเป็นแสนล้านอยู่แล้วคนก็อดสงสัยไม่ได้นะครับนักข่าวก็เลยถามเลยว่าอ้าวแล้วทางทำงานของตำรวจไทยทำไมแตกต่างกับเกาหลีซึ่งทำใช้เวลาไม่กี่วันสามารถนำพลเมืองของตนเนี่ยกลับมาได้พลตำรวจโทไตรรงค์ท่านชี้แจงแบบนี้ สิ่งที่ตำรวจเกาหลีใต้ทำเนี่ยเราก็ทำนะยกตัวอย่างล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วตำรวจไซเบอร์นะครับได้ประสานงานกับตำรวจกัมพูชาแล้วก็เดินทางไปถึงกรุงพนมเปญแล้วนะครับที่ประเทศกัมพูชาเพื่อพูดคุยและก็มอบข้อมูลที่ตำรวจไทยเรียกว่าคดีภูริคาสิโนครับ เนื่องจากพบว่าเป็นที่ตั้งของแก๊งสแกมเมอร์ตำรวจไทยสามารถขยายผลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดทั้งไทยกับกัมพูชาได้หนึ่งร้อยหกสิบหมายพร้อมมีตำแหน่งที่ตั้งของฐานปฏิบัติสแกมเมอร์ชัดเจนแล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดประสานกับกัมพูชาแล้วก็แจ้งว่าเราจะทำงานเป็นทีมนะเราจะปฏิบัติการร่วมกันแต่คุณผู้ชมทราบไหมเมื่อทางการกัมพูชาพาตำรวจไทยไปดูตามสถานที่ที่เรารู้แล้วว่ามันเป็นรังของแก๊งสแกมเมอร์ พอไปถึงพบเป็นอาคารที่มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนค่ายทหารเลยมีส่วนของการกักขังและห้องปฏิบัติการเหมือนกันเลยเราทำมาก่อนเกาหลีเป็นปีแล้วเราก็เคยเจอแบบนี้แต่ภายหลังจากที่มีการกำหนดวันคือเวลาบอกวันกับเวลาจะเข้าไปปฏิบัติการจับกุมช่วยเหลือ ตำรวจเขมรกลับเลื่อนนัดหมายโดยตลอดจนเวลามันเลื่อนไปเป็นเดือนนะครับมันเลื่อนทีเนี่ยนะเหมือนกับมันยื้อเลื่อนไปเป็นเดือนจนสุดท้ายไล่เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเนี่ยให้กลับประเทศไปก่อนเพื่อทำการนัดหมายใหม่สุดท้ายตำรวจไทยทำอะไรได้ครับ จับไม่ได้สักคนช่วยไม่ได้สักรายกลับมามือเปล่าล้วนๆเลยครับ นี่คือโดนเขมรสับขาหลอก ยืนยันว่าตำรวจไทยปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยมาก่อนเกาหลีใต้ด้วยซ้ำแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังด้วยครับ
ผลออกต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่ทางเกาหลีใต้นะครับปฏิบัติเนี่ยเรา เคยปฏิบัติมาก่อนมีความพยายามที่จะปฏิบัติมาก่อนนะครับได้มีการไปประสานการปฏิบัติกับประเทศกัมพูชาเรามี location สถานที่ตั้งนะครับสิบกว่าแห่งซึ่งเป็นที่ตั้งของสแกมเมอร์และก็มีคนไทยนะครับทั้งที่ถูกหลอกและสมัครใจไปทำงานอยู่ที่นั่นและทั้งที่มีหมายจับด้วย ทางการกัมพูชาบอกว่าเดี๋ยวจะมีปฏิบัติการร่วมกันอย่างที่ทำกับเกาหลีใต้เลยครับ นัดเรานะครับให้ส่งกำลังมาเราก็ส่งกำลังไปตำรวจกัมพูชาก็ขอ location ละติจูดลองจิจูดนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็พาเราไปดูเราก็ถ่ายภาพมาตึกแบบเดียวกับที่เกาหลีใต้ไปถ่ายแล้วครับมีรั้วรอบขอบชิดมีลูกกรงมีกล้องวงจรปิดไปดูกันเสร็จก็นัดหมายกันว่าเดี๋ยวจะมีกำหนดวันดีเดย์นะ นัดกันวันจันทร์ขยับไปวันศุกร์นะวันศุกร์ขยับไปวันจันทร์หน้าขยับกันอย่างนี้จนผ่านไปหนึ่งเดือนบอกให้ตำรวจไทยกลับบ้านเดี๋ยวจะนัดหมายใหม่สรุปแล้วเรากลับมือเปล่าไม่ได้อะไรเพราะ
นี่คุณผู้ชมครับผมสรุปข้อมูลมาสักประมาณ สี่ห้า ปีย้อนหลังอ่าเอาแบบนี้นะผมย้ำกับคุณผู้ชมนะครับประเทศระดับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศผู้มีพระคุณต่อกัมพูชานะครับคาดว่ามีคนเกาหลีใต้ทำงานให้กับแก๊งคอทั้งเป็นเหยื่อแล้วก็โดนหลอก ประมาณหลักหลายร้อยคน ระดับเกาหลีใต้ยังช่วยกลับมาได้แค่แหละหกสิบสี่คน นี่คือสุดยอดเลยนะเพราะว่าโดนเขมรเนี่ยสับขาหลอกพอจะพาไปตรวจค้นตรงนั้นเอาหายไปแล้วจนคนเกาหลีบอกว่าโอ้โหเป็นตำรวจเป็นประเทศแห่งการหลอกลวงจริงๆนะการละครเก่งมากทีนี้ย้อนกลับมาดูทางฝั่งไทยเทียบสองยุคแล้วกันเอาเทียบยุคของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเพราะตอนนี้แกออกมาให้สัมภาษณ์เยอะมากแกบอกว่าสมัยนั้นนะในยุคของรัฐบาลลุงตู่แล้วก็ลุงป้อมเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบคุมตำรวจนะครับบิ๊กโจ๊กก็เคยบุกเข้าไปครับ แล้วก็โดนปั่นหัวแบบเดียวกันเลยแต่สุดท้ายบิ๊กโจ๊กช่วยออกมาได้สามสิบกว่าคนจากทั้งหมด สามพัน คนนะครับ พอมายุคนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลายปีที่แล้วผบตรก็คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร บุกเข้าไปเหมือนกันครับเนี่ยตามที่ท่านไตรรงค์เล่าให้ฟังนะครับแต่สุดท้ายหนักเลยครับ เขมรมันหลอกครับ ตำรวจเขมรมันหลอกครับ พอไปถึงมันก็ยื้อเลื่อนนัดเลื่อนเวลาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเป็นเดือนจนสุดท้ายบุกไปจริงครับเหมือนเกาหลีแหละครับแต่กลับบ้านมือเปล่า เพราะฉะนั้นคนที่จะไปทำงานแล้วก็เอาคนไทยในเขมรออกมาได้ ต้องเป็นคนระดับเทพเหมือนกันนะครับ มันต้องเซียนน่ะมันต้องรู้ทันเพราะฝั่งนั้นเขาไม่ตรงไปตรงมากับเราอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ถามว่าประเทศไทยมีมือดีคนไหน มีบิ๊กตำรวจมือดีคนไหนที่จะสามารถทำภารกิจนี้ได้บ้าง พูดกันตามตรงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเนี่ยเวลาเราจะเปรียบเทียบไทยเกาหลีผมก็หาข้อมูลเอามาเล่าสู่ให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ประเด็นของนักการเมืองไทยคนไทยเชื่อไปแล้ว นะเชื่อไปแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามีนักการเมืองเนี่ยมีผลประโยชน์มีส่วนร่วมแน่ๆเพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็เป็นระดับไหน จนกระทั่งในเวลาต่อมามันมีการเปิดเผยข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ทางฝั่งกัมพูชานะครับแล้วก็ไปพาดพิงถึงคุณวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแกก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสิครับล่าสุดวันนี้ออกมาแถลงข่าวประกาศชัดเจนแล้วนะครับ ขอตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับโดยบอกว่าที่ผ่านมาผมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตภายใต้ข้อจำกัดของเวลารัฐบาลที่มีค่อนข้างน้อยและความคาดหวังของประชาชนท่านนายกอนุทินบอกว่าจะต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านเห็นหน้าชาวบ้านก็รู้สึกรับผิดชอบมากขึ้นฟังแล้วก็เลยขนลุกจากนี้ต้องใช้เวลาออกไปต่อสู้คดีเพราะจะฟ้องร้องคนที่กล่าวหาบิดเบือนจึงประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพื่อไม่เปิดช่องให้เอาเรื่องส่วนตัวมากระทบกับรัฐบาลนะครับส่วนข้อกล่าวหาเรื่องสแกมเมอร์เจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ถูกเว็บไซต์ทางฝั่งกัมพูชาเอาภาพแล้วก็ชื่อไปแอบอ้างไปพัวพันถึงขั้นมโนทึกทักกันเลยทีเดียวครับ
ขอเรียนว่าผมไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นหรือธุรกิจผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะในกัมพูชาหรือที่ใดในโลกนี้เลยผมเองไม่สนับสนุนธุรกรรมผิดกฎหมายใดๆและเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับจากสถานการณ์ที่ผมถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อมูลเท็จผมจำเป็นต้องใช้เวลาและพลังเยอะในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ไม่หวังดีซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภารกิจหลักของผมในการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงการคลังให้บรรลุผมจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับเพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคลของผมเนี่ยกลายเป็นภาระหรือเงื่อนไขที่อาจกระทบต่อความคล่องตัวประสิทธิภาพของรัฐบาล
เฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีการเอาผิดคนไทยนักการเมืองไทยหรือเปล่าผู้สื่อข่าวไปสอบถามพลตำรวจโทรุทธพลนาวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรปรากฏเลยนะครับว่านักการเมืองไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ท่านบอกว่าฝากสื่อมวลชนเลยนะ <laughs> หากมีพยานหลักฐานต่างๆขอให้มอบมาได้เลยยินดีที่จะปฏิบัติเพราะถือว่าเป็นภัยคุกคามกับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนแต่ถ้าถามว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ มีรายชื่อนักการเมืองแล้วหรือยัง ดี เอส ไอ ตอบตรงๆเลยนะไม่มีครับโอ้โหแล้วถ้าระดับ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษของประเทศไม่มีเนี่ยนะครับแล้วสื่อมวลชนจะมีเหรอครับคุณผู้ชม นี่มือคือระดับกรมสอบสวนคดีพิเศษเลยนะครับออกไปยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ ขณะที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับบอกว่าหากเปิดรัฐสภาในสมัยประชุมหน้ามีโอกาสอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วแล้วก็ยืนยันจะใช้กลไกสสและกลไกของกรรมาธิการผลักดันให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังมากขึ้นโดยเฉพาะทั่วโลกและก็ประชาชนให้ความสนใจกับการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์ก็พูดกันตามตรงว่า เดี๋ยวถ้ารัฐบาลไม่ทำนะเดี๋ยวสมัยหน้านะเปิดประชุมสมัยหน้าเนี่ยนะครับถ้ามีช่องอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาชนจะซัดเลยนะจะซักฟอกถอดถอนให้ดูว่ากันง่ายๆครับ ปิดท้ายยุคลชนข่าวในวันนี้ไปดูประเทศไทยปะทะกัมพูชาในเวทีโลกไม่ใช่ศาลโลกนะครับก็คือการประชุมรัฐสภาโลกหรือว่า ไอ พี ยู สมัยที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับไทยสุดยอดมากนะนี่ไม่ได้มายกหางประเทศตัวเองนะครับคือไทยเนี่ยขอให้เพื่อนสมาชิกกว่าร้อยประเทศนะมีสมาชิกที่ร่วมประชุมในครั้งนี้เนี่ยนับพันๆคนนะครับช่วยรับวาระเร่งด่วนของไทยนั่นก็คือการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ปรากฏว่า มีเพื่อนสมาชิกกว่าหนึ่งร้อยประเทศนะครับลงคะแนนเสียงโหวตเห็นชอบวาระเร่งด่วนของประเทศไทยแปดร้อยห้าสิบเสียงไม่เห็นชอบแค่เพียงสองร้อยเสียงหรือให้การสนับสนุนอย่างท่วมท้นเกินสองในสามของที่ประชุม ไอ พี ยู จนผู้แทนของเขมรที่นำมาโดยนาย อุช ซึ่งเป็นรองประธานสวของกัมพูชาเนี่ยนะครับไม่กล้าเข้าประชุมเลยฮะ ไม่เข้ามาโหวตเลยเนี่ยนั่งโล่งเลย นะโอ้โหแพ้ราบคาบเลยครับไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนสมาชิกกว่าร้อยประเทศไม่เข้ามาโหวตอ่ะและเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์อ๋อผมพิมพ์จำชื่อละอุชโบริสเป็นตัวแทนของฮุนเซนเพราะฮุนเซนเป็นประธานวุฒิอุชเนี่ยเป็นรองเห็นไหมฮะ ไม่กล้าสู้หน้าร้อยประเทศเนี่ยมันต้องอับอายขายขี้หน้ามันต้องแทบจะแทรกแผ่นดินหนีเนี่ยอุชโบริส และอุชโบริสคนนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าสร้างวีรกรรมเอาไว้ค่อนข้างหน้าขายหน้านี่ผมเป็นคนกัมพูชาผมอายแทนเลยนะคือเมื่อวานนี้มันมีการขึ้นกล่าวบนเวทีที่มีชื่อว่า General Debate ก็คือจะให้ตัวแทนจากประเทศสมาชิกกว่าร้อยประเทศเนี่ยนะครับขึ้นพูดคนละประมาณ หกเจ็ด นาทีเพราะมันมีเป็นร้อยประเทศมันมีเป็นร้อยคิวอะ ปรากฏว่านายอุชคนนี้เนี่ยขึ้นไปพูดโจมตีไทยอ่านสคริปต์ล้วนๆเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนให้น่าจะเป็นฮุนเซนนะครับสรุปแล้วอุชโบริสใช้เวลาเกินกว่าที่กำหนดไปหลายสิบนาทีทั้งๆที่บนโพเดียมมีสัญญาณไฟแดงเนี่ยกระพริบกระพริบเตือนทีอยู่หลายรอบไม่สนทั้งนั้น แล้วในที่สุด ประธานในที่ประชุมก็กล่าวตำหนิเลยครับตำหนิเลยตำหนิต่อหน้าเพื่อนสมาชิกเป็นพันคนน่ะบอกว่าทำไมผู้แทนกัมพูชาเป็นคนไม่เคารพกติกาไม่เคารพ กฎได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ตีมึนไปเรื่อยๆแล้วเท่านั้นยังไม่พอเพื่อนสมาชิกชาติอื่นๆยังส่งเสียงแบบโฮโฮเล็กๆแต่มีมารยาทพอนึกออกไหมครับแสดงความไม่พอใจต่อนิสัยแบบนี้ แค่เวลาก็โกงแล้ว แค่เวลาก็หลอกลวงแล้ว นับภาษาอะไรกับเรื่องอื่นครับ แล้วก็โกงแบบไม่อายด้วยนะ ทั้งๆที่เขาไล่ให้ลงแล้วนะทั้งๆที่เขากดปุ่มไฟแล้วนะ มึนอ่านอย่างเดียวเหลือเชื่อไหม ร้อยกว่าประเทศไม่มีใครเขาทำแบบนี้สักคน นอกจากนั้นไม่พออุชโบริสกับผู้แทนกัมพูชาพยายามจะล็อบบี้ครับใช้นิสัยนี้อีกแล้ว พยายามไปขอคุยกับเลขา เลขาธิการ ไอ พี ยู ครับอยากไปคุยกับเขาสองต่อสองเพื่อใส่ร้ายประเทศไทยแหละว่าง่ายแต่ท่านเลขาธิการ ไอ พี ยู เนี่ยท่านรู้ทันท่านบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มาคุยแบบนี้ไทยเสียหายเด็ เพราะนั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางให้คุณกับไทยเนี่ยคุยกันดีไหม เดี๋ยวเลขาธิการเนี่ยเป็นกลางเองจะเชิญทั้งสองฝั่ง พอเสนอไปแบบนี้ปุ๊บอุชโบริสไม่ประชุมเลยครับ ไม่ประชุมเลยครับเลื่อนนัดแบบก่อนนัดแค่เพียงชั่วโมงเดียวอะ โอ้โหนะพูดได้เลยครับยิ่งทำยิ่งเข้าตัวยิ่งทำยิ่งเป็นการประจานตัวเองทั้งสิ้นนี่คือความจริงที่ปรากฏในเวทีการประชุมรัฐสภาโลกขายขี้หน้าทั้งโลกแหละว่ากันได้ง่ายครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับ